ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตำบักหุ่งตำบักหุ่งมานี่ตำบักหุ่งกิน ร้อยบักหุ่ง ยายจอยมาตำ ว้าว ตายยายจอยประตาน
ตายจอยประธาน ตายจอยประธาน
เอาใบไม้มาเนี่ย นี่เนี่ย ยายจอยบ่ ร้อยบักหุ่งยายจอยมาตำครับ ครับด้วยค่ะ บักหุ่งลง โอ้ โอ้ อืม
มาเด้อไปได้ แล้วตอน ไปกินตำหุ่งครับ กินผู้เดียว ตามจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
จักหน่อย นัวละทำนี่ ยังอีกครบเบิดแล้ว พริกแซงอีกย่านบ่เผ็ด ย่านบ่เผ็ด อืม ใส่หม้อ ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ตำบักหุ่ง ครกแตกไปสองใบ เฮ้ยยายจอยด่าแท้ตอนมื้อแลงเอาครับเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีโอ้หลงสวัสดีค่ะมาเด้อกินตำบักหุ่งมื้อนี้ตำบักหุ่งครกแตกสองใบครับ ตำบักหุ่งยายจอยมามามากินข้าวเที่ยงนำกัน พี่น้อง มาวางข้าววางข้าว แซ่บหลาย เอาเวนิสมาใส่ มามามากินข้าวเร็ว กินไปมวย หาคนหาร เฮ็ดครัวก็แจกร้อยครัวก็มา มามาย้ำมา
โอ้ไอ้ปลาแซลมอนยังไง
โอ้ยตำปลาแซลมอนเด้อนี่คุณบักพริก
ภาษาทางไหนเขาฝันอะไร
คนนี้เนี่ยเขาฝัน
โอ้ได้ปลาแซลมอนมาใส่คือหลาย
เผ็ดบักพริก เอากิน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 ฝากกินเดี๋ยวเจ้าของบักหุ่งเพิ่นสิมา ฝากกินฝากกิน ปลาแซลมอนนั่นดิ สาพ่อใหญ่เปานี่เราเลี้ยง
ตาไฟเป่า
แซ่บแซ่บ แซ่บแฮง
จิ้มฝีมือ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ยามเพิ่นจับรับเอานำกันเด้อล่ะเฮาไปลอยปลาเพิ่น <laughs> นัวอยู่บ่
กองเชียร์
กองเชียร์ โอ้ผักหลายคักเว้ย ปลาแซลมอนโอ้ย ปลาแซลมอนมันตัวใหญ่อยู่มัน ไปตำเนี่ยมัน เละเบิดเลย
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บแห้ง แซ่บคือเก่า
แบบดีบ่มีฝูงบินต่ำมากวน
ไว้เบิ่งหมอลำตอนมื้อแลง โควิด เขาบ่ให้อันนั้นซ้ำ เขาบ่ให้เล่นซ้ำ ว่าไปหาผู้บ่าว
หาว่าหาไม่สิ
ไปแล่นใหม่ไปแล่นใหม่
ต้องกินผักสลัดเข้ากันนะ
แซ่บอยู่
ห่อขึ้นเมียง
ส่งมาให้ติมเบิ่งก็สิหัวเนาะ
ว่า
มาเพิ่นเย็นกินข้าว เอานี่ โอ้ยปลาแซลมอน
โอ้ปลาแดกกับปลาแซลมอน
เว้ย ของแท้
ปลาแดกปลาแซลมอนโอ้ก็เสียงยากเลยแบบ มันกลางมันกิน
คักขนาดเว้ย
พริกปลาแดก กินเบิดโตเสียงยาก
ผมอยากอยู่ ผมไปลัก ของเขามาเฮ็ดกินอยู่
บักพริกสดๆจากสวนครับมี ยอดนอนบักพริก <laughs> นอนบักพริก
ปลาแซลมอนไปหว่านเอาอยู่นาพ่อใหญ่เปาหั้นแหล้ว
ที่เล่าเขาขนาดนี้
มีตำรวจมาเด้อ บ่กินข้าวเช้ามาพอดี อืม แซ่บๆ ห่อเลยเนาะ บักพริกเอ้ย แฮ่งแต่ย้าน แต่มันบ่เผ็ด
พริกหลายอยู่แต่ว่าบ่เผ็ด
เออพริกบ่ค่อยเผ็ด อืม อืม
มาในเมืองพี่น้อง กินปลาแดกบ่เป็นพี่น้อง
อืม
เวลาอาบน้ำ <laughs>
อือฮึ อืม แซ่บๆเลยครับ อืมแบบแซ่บอีหลี อือฮึ ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่มีโรคมีภัยเด้อค่ะ ครับเด้อค่ะเด้อครับ ยังบ่รู้เจ้าของสิเป็นหยังอยู่นี่ เอ้ย สำหรับไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนี่ย ช่อง Kenji 3 view Kenji 3 view ตำปลาแซลมอน
แซ่บพี่น้องมื้อนี้ฝากท้องกับเพิ่นนะครับพี่น้อง
อืม อืม
<laughs>
น้องชาย
เรียบร้อยแล้วครับ กินคำใหญ่ๆแซ่บขนาด
น้องชายกายมา เอิ้นกินนำกัน จั่งใดคลิปนี้ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม จบคลิป